สวัสดีครับ เป้ครับ จีรเวช หงสกุลจาก Identitex ครับ ก็ภัยพิบัติ ผมมองว่าช่วง 2-3 ปีมานี้มันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็แต่ก่อนมันก็ไม่ค่อยจะรู้สึกเหมือนกันนะในช่วงพอทำมาหลังๆเนี่ยมันทั้งเรื่องของภัยพิบัติทางน้ำแล้วก็แผ่นดินมันเยอะขึ้น ผมว่าการออกแบบ มันช่วยได้หมดนะฮะคือใช้การออกแบบมาช่วยในเรื่องพวกนี้ได้ไม่ใช่เรื่องแค่ภัยพิบัติหรอกมันทุกเรื่องครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับจริงๆก็ทุกวิชาชีพก็น่าจะช่วยเรื่องพวกนี้ได้แต่ว่า ในส่วนที่ผมเป็นสถาปนิกสถาปนิกก็เป็นผู้แบบนักสร้างอยู่แล้วแล้วก็พอภัยพิบัติเกิดเนี่ยยังไงประชาชนก็คือต้องการ ที่อยู่อาศัยหรือว่าที่พักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สถาปนิกก็มีหน้าที่โดยตรงนะครับในการทำเรื่องพวกนี้ จากที่เราทำวิชาชีพในแง่ของ professional practice ที่ทำในการออกแบบคือเราก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมว่ามาช่วย ในแง่ของสังคมพวกนี้มันก็ได้ใช้วิชาชีพให้เป็นประโยชน์ก็น่าจะดีครับ